สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้เรามากันที่ตำบลแม่แฝกนะครับอำเภอสันทรายนะฮะ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แปลงนี้นะฮะอยู่ทางฝั่งทิศเหนือนะฮะ ของอำเภอสันทรายนะครับ จะไปติดกับทางแม่แตงโน่นนะครับ เนื้อที่นะฮะ2ไร่87ตารางวานะครับ ข้างหน้าแปลงก็ติดถนนนะฮะ กว้างประมาณ39เมตรนะครับ แล้วก็ มีส่วนของลำเหมืองนะฮะอยู่ข้างหน้าแปลงนะฮะทำสะพาน ข้ามไปนะฮะมีสะพานอยู่แล้วนะครับ ตรงแปลงนะฮะตอนนี้มี สวนกล้วยนะครับ สวนกล้วยแล้วก็มีลำไยบ้างนิดหน่อยนะครับ ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ หน้ากว้างติดถนน39เมตรนะฮะ ถ้าเกิดเราเอาต้นกล้วยนี้ออกก็จะมองเห็นเขาทาง ฝั่งด้านหลังของแปลงนะฮะโล่งกว้างนะครับ พอดีมันบังต้นกล้วยอยู่นะฮะ ในแปลงก็จะมี ทาง บ่อน้ำนะครับอยู่ทางทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือของแปลงนะฮะขนาดกว้างประมาณ20 คูณ 20นะฮะ ลึกก็ประมาณ เมตรกว่าๆถึง2เมตรนะครับ รูปแปลงขึ้นตามนี้นะฮะ ห่างจากถนนเส้น1414 950 เมตรเองนะครับ ใกล้ถนนเส้นแม่โจ้พร้าวนี่นะฮะ700 เมตรนะครับ แล้วก็ แอร์ไดมอนด์คาเฟ่นะครับ ตรงแยกแม่แตงนะฮะ 2.4 กิโลนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏอำเภอแม่ริมวิทยาเขตสลวงนะฮะ 7.9 กิโลนะครับ โรงพยาบาลสันทราย 17 กิโล มีโชคพลาซ่า 35 กิโล สนามบินก็ 41 กิโลนะครับ แปลงนี้เนื้อที่2ไร่87ตารางวานะครับ ราคาขายนะครับอยู่ที่เป็นราคายกแปลงนะครับ 3.8 ล้านบาทนะฮะ ข้างขวามือก็จะเป็นนานะฮะ แล้วข้างซ้ายก็จะเป็น โรงรับซื้อลำไยนะฮะส่วนด้านหลังทางโน้นนะฮะก็จะเป็นที่โล่งๆนะฮะมองเห็นภูเขานะฮะ ด้านหลังก็จะมีถนนอีกเส้นหนึ่งนะฮะถนนดินนะครับ ถนนดินอีกเส้นหนึ่งเลียบลำเหมืองเล็กๆมานะฮะด้านหลังนะครับสรุปแล้วแปลงนี้ก็มีลำเหมืองทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ราคาอยู่ที่ 3,800,000 บาทนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ระดับพื้นก็ลึกกว่าถนนประมาณ70 เซนนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ